โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยน,นะครับผมก็อยู่กับผมมาโลนะครับวันนี้นะผมจะพาทัวร์เซิร์ฟเอาชีวิตรอดนะเซิร์ฟไทยเซิร์ฟหนึ่งนะทุกคนนะก็เป็นเซิร์ฟนี้เลยนะทุกคนนะถูกไหมเป็ม MC อะไรนะซีโร่หรอดับเน็ตนะครับถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะทุกคนโอเคนะก็นี่เลยเข้ามานะเข้ามานะับมันจะหยุดที่อบบีนะครับก็ให้ครับลีส เขาเรียกอะไรสมัครกันทุกคนนะนะเออนะให้เรียบร้อยทุกคนแล้วก็เข้ามานะครับมันก็จะได้ของฟรีนะครับนี่นะประมาณนี้เลยนะของฟรีโฟต้เยอะนะทุกคนนะของฟรีเยอะจัดนะพร้อมเอาชีวิตรอดนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับก็แมปนะครก็กว้างกว้างใหญ่เลยทุกคนนะนะดูดิกว้างมากนะครับนี่นะครับเป็นโปรโมชั่นก็สวยงามนะครับผมโอเค นี่คืออะไรอ่ะแรกของเริ่มต้นเนาะนะครับก็ลองมาแลกกันดูนะครับเมนูช่วยเหลือนะครับก็มีเยอะนะครับลองมาอ่านเป็นดูนะโอเคนะครับมีครับเยอะแยะมากมายเลยนะทุกคนนะก็ผมอาจจะรีวิวไม่ละเอียดนะเพราะว่าผมพามาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพาทัวร์เซิร์ฟเวอร์เฉยๆนะไม่ได้มารีวิวอะไรประมาณนั้นนะทุกคนนะโอเคนะคนี่คืออะไรแอดมิน แอดมินลึกลับนะครับใครไม่ดูนะครับก็ลองมาศึกษาอ่านดูนะทุกคนนะอันนี้สถิติของผู้เล่นนะครับนี่นะครับสวยงามนะครับผมภาพอะไรสวยงามมากเลยนะทุกคนนะผมชอบอ่ะอันนี้คือร้านร้านเช่าบินนะบนเซิร์ฟเวอร์นะโอ้โหสุดยอดนะใช้เงินในเกมเช่าบินได้ทุกคนสุดยอดเลยอ่ะ นี่ร้านค้าของของผู้เล่นนะครับคือ,อไรเอาอทำไมมันไม่ได้เอาทุกคน,นไม่ได้แล้วทุกคนนะร้านค้าขายหัวนะครับนี่นะับบมีหัวให้ให้เลือกเยอะแยะเลยนะทุกคนดูดีโคเยอะนะสวยงามนะทุกคนนี่น้าะกุญแจนะครับก็ใช้เงินในเกมสูดได้เลยนะครับนี่นับก็ เออเนี่ยเป็นลืมบอกครับขาแจกเงินหนักถึงจุดห้าคียนครับก็คือพันห้านะครับเ็ก็พอนิเจอร์ก็สวย,ายงามมากเห็นไหมสวยงามมากมีเยอะแยะด้วยนะครับโอ้โมเดลก็สวยว่าโมเดลแม่งโคตรดีทุกคนนะเก็บรายละเอียดดีมากเลยนะครับคีย์หับเดี๋ยวเราเราลองเดินไปทางทางด้านนู้นดูนะครับว่ามีอะไรบ้างทุกคน เจอหนนะับเจอมื่อนเลยว่ะทุกคนมาลองมาดูในวาร์ปก่อนละกันวาร์ปมีอะไรบ้างทุกคนโคตรเยอะเลยนะครับอันนี้คือตลาดโลกนะครับอันนี้คือร้านค้าร้านขายหัวนะครับนี่ธนาคารันองผมกล่องสุ่นนะครับอันนี้ไอันคืเซิร์ฟเวอร์เอนชาร์ดนะครับโซนเติมเงินยศอะไรเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็มีมีฟาร์มสัตว์เดาน้องลอง,ลองไปฟราร์มสัตว์เนี่ยไหม อ้เป็นวามสัตว์เลยนะครับตีได้ไหมเดี๋ยวเราตีเลยนะคนี่นะโอ้โหเท้ายนะครับนี่สวยมากนะครับแต่คือผมไม่รู้นะว่าฟาร์มเนี่ยมันใหญ่จังไม่รู้มันปรับตายไหมนะทุกคนนะไม่รู้นะครับก็ช่างมันนะครับก็มันก็ไม่ได้เกะกะอะไรนะครับแค่ตัวอักษรมันใหญ่เฉยนะครับตีนะครับโอเคแค่นี้นะครับเดี๋ยวเรากลับสปายก่นนะครับ กับสปาวิกว่างนะครับคือสวยมากนะพวกไอคอนพวกอะไรพวกนี้นะสวยนะสวยสวยเลยแหละคนเออคนเล่นก็นเยอะมากเลยคนะเล่นห้าสิบหกคนคนระับไม่รู้มันปรับได้ไหมเดี๋ยวผมลองปรับดูดิโอ้โหไม่เต็มจอเลยวะเนี่ยแตทุะคนมันอินไม่ได้เลยวะทุกคนะออกกคนะอาแคน่ออคนี้แล้วกัน สร้างบ้านต่างๆนะครับโอ้หดูดีโคตรเยอะนะครับเราสร้างบ้านนะครับโฮมหนึ่งแล้วันครับนี่นะครับก็พร้อมสร้างบ้านแน่นอนครับดูดีข้อของละสองดูดิดูของโคตรพร้อมครับนี่เ๋ยวก็สร้างบ้านขุดได้เลยนะครับเอาชีวิตรอดได้ตามปกติเลยนะทุกคนดูดีเซิร์ฟก็ถือว่าลื่นใช้ได้เลยครับลื่นเลยนะครับคีครับก็ กับสปาดดีกว่านะเดี๋ยวเราไปดูอะไรเล็กน,น,น้อยแล้วเ,เราค่อยมาปิดคลิปกันนะทุกคนนะโอเคอัน okay. นี้คืออะไรโอสองได้ด้วยนะครับอันดับหนึ่งคือใครวะเนี่ยเอฟบอเขาชื่อเอฟนี่นะน่าจะสายเติมอะไรประมาณนี้ไหมสายเติม ทุกคนตรงนู้นอะไรโอ้ปีกสวยจัดนะครับนี่คือไปทำไร,รอ่ะแอดมินเนาะวันนี้โขคือซือบินได้บนสะป,ปาวเลยเหรอโอ้แน่นอนอนะ่ะโทุกคนเดี๋ยวลองลองไปดูดิตัวนี้เราตัวนู้นเราเดินไปแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาทางนี้ดูบ้างนะครับทางนี้มีอะไรบ้างอะไรอะ่ะร้านปลาปลาที่สวยด๊ ตลาดปลายังไม่มีนะทุกคนหรือว่าผมไม่รู้วะไม่มีอะไรจะขายนะตลาดโลกนะผมรู้ว่าสวยอะ่ะสวยมากเลยนะเนี่ยผมชอบเนะี่ยรูปภาพเนี่ยสวยสวยจริงนะครับสวยจริงสวยจริงครับโอเคอันนี้เหินโพเทคนะครับเดี๋ยวเรามาดูเริ่มต้นนับที่สามหมื่นห้านับสูงสุดอยู่ที่ หน้าเว็บนะครับผมสูงสุดอยู่ที <c oughs> ่หน้าเว็บนะครับก็ลองคลองเข้าเว็บไซต์ไปซื้อกันได้นะครับมีสูงสุดที่หนึ่งร้อยคือหนึ่งร้อยนะครับห้าสิบคูณห้าสิบอยู่ที่แสนหกนะครับอ๋อเขาท่าว่ะโอเคเลยโอเคโอเคนะครับประมาณนี้่ลยนะครับโอ้ได้ชุดเกาะมาด้วยนี่หว่าครับนี่นะของฟีดโฟรเยอะนะครับก็แจก แจกบ,บอกโปรเทคสิบคนะบูนะครับก็โอเคนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดซับสไครต์ผมด้วยนะคือคือตอนนี้มันดึกแล้วนะคพูดพูด,พดอาจจะเปานะอาจจะเสียงหายบ้างนะขออภัยด้วยนะครับจะกันคลิปหน้ากันนะครับผมไปแล้วครับ